มี
โอเค
ตรงข้างๆนี้
แสดงว่าอยู่ตรงระเบียงระเบียงระเบียง
เซตเซตกล้องนะเซตกล้อง
เออระเบียงระเบียงมาระเบียงมา
ดูกล้อง โอเค
ระเบียงเข้า
เฮ้ยกูล้มไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ คานมา มีลูกเองมั้ยน่ะมีลูกเองก็ลุกเลย
ไม่มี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 ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้เอา
เอา
กูลืมเอา
ไอ้นี่ก็ลุกเองไม่ได้เหี้ย
ไปเก็บไปเก็บเกาะเลยลุกเองละ
กูแอบนะกูแอบนะ
อืมอืม ตาย อุ้ย
โอ้โหมันเข้ามาไอ้เหี้ยเอ้ยกู
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
กูเราจะ mark จุดให้เพื่อนเลย
อุ้ยเหี้ยตรงนี้มีตรงนี้มี แม่งโดนเช็คว่ะ ตรงนี้ก็มีอีกเนี่ย ตรงนี้ก็มีโอ้โหแม่งมีหมดเลยเข้ากี่ทางเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวขอเข้า จี ที เอออนไลน์
อุ้ย
ไประบายอารมณ์
ใกล้ๆเพื่อนเลย
โอ้โหโคตรเยอะเหี้ยตรงนี้ก็มี ดูหลังด้วยนะเดี๋ยวกูเช็คนี่ก่อน
กูดู site B ให้มึงอยู่อะ
เออ
มึงดู site A เลยก็ได้นะเพื่อนกูดู site B อยู่
เออกูดูเอกูดูเอ
กูปติ๊กไซอาร์
โอ้โหเย็ดเค บุกอย่างนี้ ลุกเอง ลุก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 
เฮ้ย
ลุกลุกลุกจะหน้าจะหน้าไอ้เนี่ย
มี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 เพื่อนสองตัวสองตัว site B สองตัว site B สองตัวเลยสองตัวเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
Op four, last stop standing.
มีมีอีกตัวมีอีกตัวเห็น mark อยู่ mark อยู่เห็นเห็น
mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย
mark เห็นไหม
โอ้โห
One friendly operator.
นี่แทงตูดไอ้เหี้ย
เช็ค เฮ้ย เฮ้ยใครออกใครออกใครออกเมื่อกี้เห็น
มีคนออก
เออเมื่อกี้มีคนอันนี้
อามอามอามซ้ายขวาขวาขวากู ขวากูมี
เฮ้ย
ล่าเป้าล่าเป้า
เห็นแล้วเห็น ละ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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไป เฮ้ยบันได
Drop.
มีอีกมีอีกมี
ระเบิดยัดระเบิด ยัดระเบิดยัด
Defuser has been recovered.
เฮ้ยฟิลสแกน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 
โอเคโอเค เดี๋ยวกูตัวปลอมเช็คให้นะ
ใช่
โอเคมันดักเว้ยมันดักเว้ยมันดักบันได
เฮ้ยฟอร์มเฟดวะ
มีแฟลชเหรอเอาแฟลชดิ
You must recover the defuser.
สองสาม
แฟลชนำแล้วขึ้นเลย โอ้โหได้ปะ trade ปะ
One op four.
trade ได้ปะสวยสวยโอเค
เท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 
trade ได้
เทเท
ขวามือ ต้องแพนแล้วว่ะเพื่อนเก็บแล้วแพนเลย
The defuser is now secured.
แพนมุมมุมหน่อยแอบแอบอ่ะเออเอ้าไม่ต้องแล้วเลย
อ่ะ
Op four neutralized.
สวย
แต่ก็เทรดอ่ะเนี่ยแต่ก็เทรด
อืม trade ได้อยู่ trade ได้อยู่ถ้า trade ไม่ได้ร้องไห้เลยจริงวิ่งไปสองคนไม่ได้อะ
<laughs> แล้วตายกันสองคนเลย
โคตรแย่อะไอ้เหี้ย
激光小心一点，你旁边的窗户开了。
เฮ้ยกล้อง
อยู่
เฮ้ยคนจีน
จีนอีกแล้ว
จีนคือไอ้
ไปใช้หน้าแมน
เหี้ยไม่ปลอดภัยสัสๆ
เหี้ย เจอไชน่าแมนแล้วน้อง
ไอ้เหี้ย มุมกูโคตรพีชีพเลยตอนเนี้ย มุมกูพีชีพพี่เหี้ยพร้อมตาย
ตอนนี้มันต้องเลือกระหว่างซ้ายหรือขวาไป
จริงๆซ้ายซ้ายก็มาขวาก็มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาแฟดเยอะเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูมีนี่กูมีแว่นกูมีแว่นพิเศษแว่นออฟตัส
เดี๋ยวตุ๊ดไอ้เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ตุ๊ดเข้าอีกแล้ว
ข้างใน
ห้อยมันห้อยมันห้อยมันห้อย ตาย
เฮ้ย
The bomb defuser has been successfully deployed.
เอา ตาย
One Op four remaining.
เฮ้ยอันนี้อยู่ข้างนอกปะไอ้เหี้ยยิงอ่ะ
Located the defuser. Destroy it.
กูเลยกูเลยกูเลยเดี๋ยวกูกู เซมิเซมิ
Friendly.
my friend ไอ้เหี้ยจะจะกู้ได้อยู่แล้วเมื่อกี้อะ
โบร
เกินไอ้เหี้ย
เออมันแต่มันไม่เข้ามานะมันวิ่งเทรดกล้องเฉยๆตายหนึ่ง
กูกูแฟงให้นะ
โอเค วิ ตรงนี้ซอกนี้ซอกนี้มี ตายหนึ่ง โล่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 บิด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 อยู่นี่
Low low low.
Op four, last operator standing.
สวย บิดตายยังอ่ะ
น่าจะตายแล้ว
มีเพื่อนมันอีกนะเนี่ย อุ้ยโอ้โห ไอ้ เหี้
Op four eliminated.
ยดีนะเทรดได้เมื่อ กี้
Mission success.
แม่งโผล่มาแบบยิงหัวกูแตกเลย ประตูประตูประตูมีประตูมี บันไดเหรอวะ
อยู่ข้างบนเหรอ
บันไดเหรอดักให้อยู่ดักให้อยู่บันไดดักให้อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ทันข้างในห้องนี้เลย
ตรงไหนอะ อ๋อ ตาย ไม่ยินเสียงอีกวะ
ดูกล้องให้อยู่
ดูหน่อยดูหน่อย
ข้างนอกเหมือนจะไม่มี
เฮ้ย
กูดู
วิโอ้โห
กูดูข้างนอกซ้ายให้อยู่
โอเคโอเค วิโอเคข้างบน
แต่กูไม่สามารถที่จะหันขวาได้ไอ้เหี้ย
Op four, last stop standing.
นี่ นี่ตรงนี้ เอาเทนตายแล้ว
บันไลจัดเลยว่ะอาร์ม ตอนเนี้ย ตาย
สวย ไอ้เหี้ย
Op four eliminated.